อัปเดตล่าสุดต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านกันด้วยนะครับซึ่งล่าสุดอย่างที่ทุกท่านทราบนบข.เคาะจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาไร่ละ 1,000 บาทแล้วจากรายงานล่าสุดนางนฤมลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินบข.ครั้งที่ 2 2567 โดยมีนายพิชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุมทั้งนี้ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2567 ถึง 68 ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทวงเงิน 38,578.22 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยที่ส่วนใหญ่มีที่ดินเพาะปลูกไม่เกิน 10 ไร่กว่า 2.1 ล้านครัวเรือนคิดเป็น 47.31% ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 4.61 ล้านครัวเรือนนอกจากนี้ที่ประชุมยังมีมติมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวจัดทำหลักเกณฑ์เงื่อนไขขั้นตอนวิธีการเข้าร่วมโครงการให้มีความสอดคล้องกับมติรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 66 ที่ต้องการให้ดำเนินโครงการลักษณะส่งเสริมให้เกษตรกรยกระดับการปลูกข้าวอย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยวเราลองไปฟังรายงานบางช่วงบางตอนนะครับที่นางนฤมลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวภายหลังการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือก็คือนบข.นั่นเองครับ
ติเห็นชอบตามที่อนุด้านผลิตเสนอมา ชาวนาก็จะได้รับ เงินในโครงการที่จะไปเพิ่มพัฒนาผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกร กลุ่มชาวนาเนี่ยไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรรายย่อย
ค่ะ
นะคะที่มีที่ทำกินไม่เกิน 10 ไร่จำนวนมาก ก็จะได้ไร่ละพันเหมือนเดิม
ค่ะ จะประมาณกี่ครัวเรือนคะหรือว่าใช้เลขตัวเดิม
4.68
4,680,000 ครัวเรือน
เป็นวงเงินเท่าไหร่คะ
วงเงิน 38,000 ล้านเศษ
ตัวนี้ให้นี่คือจะให้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวหรือให้แต่หรือว่าให้ทุกฤดูหรือว่าจะพิจารณากันเป็นฤดูฤดูคะ
เฉพาะครั้งนี้ค่ะ แล้วก็จะต้องมีการดูด้วยว่าจะเพิ่มผลผลิตในระยะยาวอย่างไรที่เป็นข้อ
ค่ะ
ความเห็นของที่ประชุมนะคะ
จะเข้าครม.ได้ในการประชุมสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะเพื่อจะได้เป็นของขวัญปีใหม่
หวังว่าจะ
ที่นายกจะแถลงวันที่ 12
ค่ะหวังว่าจะทำให้ทันจะได้เป็นแพ็กเกจเดียวกันไปกับโครงการสินเชื่อ
ของขวัญปีใหม่ ค่ะ
ชะลอการขายโครงการรวบสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวด้วย
ค่ะ
วันที่ 29 พฤศจิกายนที่เชียงใหม่หวังว่าจะเข้าทัน
อย่างโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี้ยังทำต่อไหมคะหรือว่ายกเลิกพอมีโครงการตรงนี้
วันนี้ก็ที่ประชุมรมขมีมติยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งตามที่อนุด้านผลิตเสนอมา
อืม ค่ะ
เราก็เปลี่ยนมาเป็นโครงการที่จะเพิ่มผลผลิตในรูปแบบอื่นนะคะปีนี้ก็
อืม
ในช่วงเริ่มต้นค่อยๆเปลี่ยนผ่านก็จะให้พี่น้องชาวนาไร่ละพันไม่เกิน10 ไร่
อันนี้หมายถึงว่าบรรดาเกษตรกรน่าจะพอใจกับนโยบายอันนี้คือไม่เอาปุ๋ยแล้วก็มาเอาไร่ละ1,000อันนี้
ไม่รู้ค่ะผู้แทนนายกสมาคมชาวนาไทย
พอใจ
ค่ะมาเคยได้20ไร่อะค่ะ
ก็เคยได้ขอแถลงหน่อยนะก็เคยได้20ไร่ก็จริงอะไรนี้ตอนนี้งบประมาณที่ของแผ่นดินมันมีน้อยอะไรเราเข้าใจนี่เราจริงๆแล้วผมอยากจะได้20ไร่ไร่ละพันไม่เกิน20ไร่ไร่ละพันก็ได้20,000ตามที่เคยได้กันมาแต่ปีนี้มันช่วงนี้คือข้าวเราอะราคามันตกต่ำเราก็เลยต้องเอาไอ้ปุ๋ยคนละครึ่งท่านอธิบดีท่านรัฐมนตรีท่านเสนอทำไว้ก็คือปุ๋ยคนละครึ่งมันมีเงินทั้งหมด
ค่ะ
29,000 ล้านทีนี้พอเรามาคิดกันตรงนี้มาประชุมกันแล้วมติออกมาก็คือทีแรกจะได้ไร่ละ520ไร่ เป็นเงิน 27,000 ล้านแต่ทีนี้รัฐมนตรีท่านให้ความสนใจคือสงสารเกษตรกรรายย่อยก็เลยให้ไร่ก็คิดกันกับ ว่าเราจะทำไงก็ให้ไร่ละพันไม่เกิน10ไร่เกษตรกรรายย่อยก็คือแถว จะมีนาไม่เกิน10ไร่ก็ได้ไร่ละพัน
เป็นเช่นไรกันบ้างครับ บ้านไหนเตรียมที่จะได้รับทรัพย์รับเงินกันบ้างนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับ และติดปัญหาตรงไหนนะครับเอาละครับหากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานกับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ